ขยายพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งด้วยวิธีการแยกหน่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้ จะนำท่านผู้ชมมาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นดอกกระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้งกันนะครับ เราจะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อครับ ตามไปดูเลยครับผู้ชมครับ ปกติแล้ว กระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนี่ เราจะใช้เง่าหรือหัวนะครับ ปลูก ในช่วงเดือน เมษายนนะครับ ต้นเดือนเมษายนนะครับ หลังจากนั้นพอฝนมานะครับเขาก็จะงอกขึ้นมาพอดีนะครับ เผอิญว่าช่วงนี้นะครับ เป็นเดือน มิถุนายนนะครับ ฝนมาแล้วต้นเขาก็สูงนะครับกำลังแตกหน่อออกมาพอดีนะครับ เราจึงจะใช้ วิธีการแยกหน่อนะครับ ในการขยายพันธุ์เพื่อปลูก ในสวนของเราหรือนำไปเป็นแม่พันธุ์ เพื่อจำหน่าย ให้กับผู้ที่สนใจต่อไปนะครับ เราจะใช้เสียมนะครับเซาะๆรอบๆบริเวณโคนต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีหน่อกระจายไปทั่ว ที่สวนเรานี่ปลูกเข้าปีที่สามนะครับเขาแตกหน่อออกไปเยอะมากเลยทีเดียว เราไม่ได้ขุดหัวเอาไว้ขยายพันธุ์ในช่วงปีใหม่ ช่วงเดือนมกราแล้วก็กุมภาครับ จึงต้องมาแยกหน่อในช่วงนี้ครับ เราก็จะทำการขุดเซาะหน่อ รอบๆโคนต้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องพยายามให้ได้ ทั้งรากนะครับ แล้วก็ทั้งต้นมาด้วยนะครับ นี่นี่ครับแบบนี้ครับ ตรงนี้นี่ติดกันนี่ถ้าแตกกอเยอะครับเราก็จะเซาะบริเวณนี้อีกครับ แล้วก็ขุดงัดออกมาครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ครับนี่กอใหญ่เลย แล้วเราก็กลบดินเอาไว้คืนครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะขุดให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆครับ เขาแตกกอเยอะมากครับนี่ด้านขอบๆนะครับ เราก็จะขุด เอามาขยายพันธุ์อีก นี่ครับ ผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บดอกกระเจียวกันด้วยนะครับ ว่าเขามีวิธีการเก็บอย่างไรนะครับจะจับใบสองข้างนะครับ แล้วดึงขึ้นตรงๆครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะได้ก้านดอกยาวครับ และจะมีรสชาติหวานกรอบครับ อันนี้ที่สวนเราเนี่ยเก็บขายได้ทุกวันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงขึ้น ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเอามาปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับ นี่เรามาปลูกลงเลยนะครับ ย้ายมาจาก ทางด้านหลังสวนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลูกลงดินเลยครับ หรือเราจะนำมาชำลงถุงดำก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับเขาจะมีรากแล้วก็จะมีตุ่ม สำหรับเก็บน้ำเก็บอาหารเอาไว้ในหน้าแล้งครับ เราก็จะมาทำการแบ่งหัวหรือหน่อออกนะครับ แล้วนำมาชำเป็นต้นพันธุ์เอาไว้นะครับ นี่ครับ ผสมดินปลูกแล้วก็ใส่ดินลงไปในถุงครับ แล้วใช้นิ้วกดดินรอบๆถุงครับ เติมดินลงไปจนกว่าจะเต็มถุงนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ต้นพันธุ์เอาไว้ครับ สำหรับส่วนที่เป็นหัวที่เราแยกออกมานะครับเราก็จะเอาชำลงไปในถุงดำเช่นเดียวกันนะครับ เราจะเอาตุ้มออกหรือไม่เอาออกก็ได้ครับ ใส่ดินลงไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับชำไว้นี่เดี๋ยวเรารดน้ำไปสักพักเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาครับ นี่ครับชำไว้เดี๋ยวหน่อเขาก็จะงอกเกิดเป็นต้นโผล่ขึ้นมาครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะได้ต้นพันธุ์เอาไว้สำหรับรอปลูกต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอชมเรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ